ขาว สาวสวยสุภาพร ร่องน้ำแดง นางคำแปลง ให้จังหวะก้าว ดื่มยาสาวเบาๆออกมาเรื่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมา ต่างคนก็ต่างจะไม่ได้ทานข้าวเช้า จะพูดอะไรแรงก็ไม่ได้ เนื่องจากว่ามันลมออกหู นางคำแปลง ใส่เสื้อสีแดงร่องน้ำแดง เสื้อสีขาวสาวสวยสุภาพร ให้จังหวะก้าวช่วงยาวสาวเลือกกันมา ค่ายจังไหนก็ต้องภาคจังสั้น มันออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ที่จับแล้วมันเป็นไปบ่ได้อย่าตัวกัน มาเรื่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมา ในท้ายสอนมายังไงก็ทำอย่างนั้นยืน อย่างเดียว อะไรก็ไม่ทำตวัดใบพายทางด้านซ้ายด้านขวาแข่งทางด้านซ้ายงัด ดึงทางด้านขวาบาดเพื่อ ดึงมาเรื่อยๆเสียงซุ้มเสียงแค้นเขิน คุณพ่อเนี่ยไอ้ท้องใสทัดถนนหนี เอา ผู้บรรยายนั่งไม่ติดลมมันออก พี่น้องครับมาเรื่อยๆกันนะนี่ครับสวนสภาบ้านก็ยังคุ้มเกมอยู่ครับ นางคำแดงใส่เสื้อสีแดงครับ คนที่อยู่กลาง เป็นแกะดำใส่เสื้อสีดำนั่นแหละครับคือตัวหลัก จับตาดูให้ดีครับว่านางคำแดงจะลอยหรือไม่เกิดมีการลอยเหือกห่อแล้ว เอาละครับแผ่นดินจะเหลือหรือไม่ลมจะออกหูเหมือนกับผู้บรรยายหรือไม่ในเที่ยวนี้จับตาดูดี เอาละครับเครื่องสนามเวลาต่อจากนี้ไปจับตาดูดีครับวิดีโอจะรับไป เอาละครับ ฟ้าวีรชน จะเป็นผู้ให้คำตอบสาวสวยสุภาพรนิ่งเฉย สาวสวยสุภาพรจ้าสาวสวยสุภาพรจ้า นางคำแปลงเอ้ย เออนี่ ฮ่า ว้า อย่าลืมก็แล้วกันออกพรรษาอย่าลืมไปบ้านผมบุญมาไฟอย่าลืมไปน้องขอน แนวนี้ละไฟมักเบ้ย ไปคุณละมาเทศบาลนครลงพิบูลไปเลยไปเลยครับสาวสวยสุภาพรช่วยหน่อย อย่าเพื่อ เอาละครับก็เป็นอันว่า สาวสวยสุภาพรนะครับดูตามสายตาแล้วก็มาตามช่องเข้าถูกทาง จะเป็น